ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้คุณแม่น้องข้าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พบกับ Thai Charms Denmark นะคะ วันนี้ไม่ได้พากิน วันนี้ไม่ได้มาอ่านกลอนให้ฟังนะคะ จะมาเปิดถุงยา <laughs> นี่ <laughs> ถุงยาทั้งถุงเนี่ยค่ะ มาดูกัน ซื้อมาหมดไปเท่าไหร่นะคะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลย ก็ อาหารที่เป็นแช่แข็งค่ะ คือลูกชิ้นอะในซอส เราทำเองก็ได้นะคะ แต่อันนี้นานๆจะกินทีก็ซื้อแบบอร่อยๆที่เขาทำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณลูกค่ะ Karry i bolle ได้ <laughs> Bolle i karry พูดผิด Bolle i karry <laughs> ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่คุณลูกชอบนะคะ อันนี้แช่แข็ง น้องไม่ได้เอาใส่แช่แข็งไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นก็เป็นอาหารเย็นให้กับลูกนะง่ายๆค่ะวันนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระต่ายค่ะ เนื้อกระต่าย ก็ฝึกให้ลูกกินทุกอย่างค่ะ ส่วนคุณแม่นะก็ไม่กินเนื้อนะคะ เนื้อกระต่ายอะไรนี้ก็ไม่กิน ก็ฝึกให้ลูกกินทุกอย่าง แต่เวลาที่เขากินแล้วไม่ชอบ เขาเลือกภายหลังอะไรก็เรื่องของเขานะคะ แต่เราก็ต้องฝึกให้เขากินง่ายอยู่ง่ายกับทุกๆที่นะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ คือร้านเล็กๆเนี่ยที่เดนมาร์กเป็น købmand อยู่ใกล้ๆนะคะ 2 กิโลครึ่งอะค่ะ หลังจากส่งลูกก็แวะไปซื้อกับข้าวนะคะ ก็จะได้เขาก็มีหน่อไม้แบบนี้มา เมื่อก่อนเขาจะมีกระป๋องเล็กๆครึ่งหนึ่งของอันเนี้ย แต่รอบนี้เนี่ยเขามีกระป๋องใหญ่ คุณแม่น้องข้าวก็เลยซื้อมา 2 กระป๋องค่ะ เราเอามาต้มจิ้มน้ำพริก หรือว่าเอามาแกงใส่หน่อไม้ก็ได้นะคะ ขนาด 200 กรัมค่ะ ก็เป็น Product of Switzerland คือน่าจะเขาผลิตหรือว่าเอามาใส่อัดกล่องนี้อีกทีหนึ่งที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ <laughs> แล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ คือร้านเล็กๆเนี่ยมันก็มีข้อจำกัด มันก็ไม่สามารถที่จะเลือกเป็นของออร์แกนิกได้ทั้งหมดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าวันนั้นเขามีอะไรค่ะ เรานอกจากว่าเราไปร้านในเมืองร้านใหญ่ๆ เราถึงจะได้กินออร์แกนิก อันนี้จะเป็นมะเขือเทศจากโมร็อกโกค่ะ ประเทศโมร็อกโกนะคะ ขนาดก็ ในเนี้ยจะบรรจุอยู่ 250 กรัมค่ะ ก็ราคาเนี่ยค่ะ ประมาณ 10 โครนเนี่ย แค่เนี้ย 50 บาทค่ะ 50 บาท ก็มะเขือเทศดีๆเนาะ มะเขือเทศที่ปลูกจากฟาร์มบ้านเราก็ราคาสูงแล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณแม่น้องข้าวได้มะม่วงมา 2 ลูกค่ะ มะม่วง อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงเหมือนมะม่วงแก้มใหญ่ มะม่วงหัวใหญ่บ้านเราสมัยก่อนน่ะ มันเปลือกมันหนา มันไม่อร่อยหรอกค่ะ แต่เรากินแค่แบบแก้หายหิวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้ปลากระป๋อง ปลากระป๋องเนี่ยเป็น 3 กระป๋อง อันนี้คุณแม่น้องข้าวจะเอามาใส่เวลาทำขนมจีน ขนมจีนปลากระป๋อง เป็นขนมจีนน้ำยานะคะ มันไม่ใช่เป็นออร์แกนิกอะไร แต่มันมีเครื่องหมายอันนี้ลูกหัวกุญแจเนี่ยค่ะ ลูกกุญแจ หมายถึงว่าเขาควบคุมโดยองค์การอาหารและยาเรื่องปริมาณไขมันในปลากระป๋องนี้นะคะ นี่คุณแม่น้องข้าวเอามาใส่แบบนี้ ส่วนปลากระป๋องที่จะให้คุณลูกกินนะคะ คุณแม่น้องข้าวก็ซื้อปลากระป๋องของอันนี้ค่ะ ราคาต่างกัน อันเนี้ยกระป๋องหนึ่งเนี่ยก็ 17 โครนนะคะ ส่วนอันนี้ 3 กระป๋องนี่รู้สึกว่า 3 กระป๋อง 17 โครนเหมือนกัน ปลากระป๋องดูซิว่าราคากระป๋องละเท่าไหร่นะคะ อันเนี้ย 30 ค่ะ 19.95 คือ 30 โครน 10 กระป๋องละ 10 โครน ก็กระป๋องละ 50 นะคะ ส่วนปลากระป๋องอันเนี้ยคุณแม่น้องข้าวซื้อมา 3 กระป๋อง เป็น makrel i tomat นะคะ tomat sauce อันนี้กระป๋องละ 17 นะคะ ก็จะมีพิเศษก็คือตรงนี้ค่ะ โอเมก้า 3 เพิ่มพิเศษนะคะ ทุกปกติแล้วปลาน้ำลึกทุกชนิดมันก็จะมีโอเมก้า 3 นั่นแหละค่ะ แต่ว่าจะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็เอามาให้ลูกค่ะ ให้ลูกกินดีๆนะคะ <laughs> แล้วก็มีอันนี้ชีสเนยสดชอบค่ะ ก็กินกับขนมปังนะคะ แล้วก็แยม อันนี้ก็เป็นชีสเนยสดเหมือนกัน มีกุ้งค่ะ ใส่กุ้ง ไขมัน 8% ด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวโดยเฉพาะวันนี้นะคะ -7 เราต้องการไขมันอย่างแรง เพราะว่าเราผอมนะคะ อันนี้ไขมันแค่ 3% ค่ะ ซื้อมาแบบนี้ 2 อันนะคะ ได้หลายอย่างเลยนะคะวันนี้ รีบๆรีวิวค่ะ แล้วก็มีนี่ข้าวโอ๊ตค่ะ น้ำข้าวโอ๊ต อันนี้เป็นออร์แกนิกผลิตจากประเทศเดนมาร์กนะคะ ก็จะเห็นไหมคะ Product of Jutland เนี่ยค่ะ อันนี้รีวิวได้ของเดนมาร์กค่ะ คุณแม่น้องข้าวทานตอนเช้านะคะ เราก็จะแบบรีบๆอะไรเงี้ย ก็ดื่มอันนั้นเลยแทนข้าว แล้วก็น้ำผึ้งในร้านทั่วไปที่นี่ร้านมันไม่มีเลือกนะคะ มีอยู่ร้านเดียว มันมีอันนี้เราก็กินอันนี้นะคะ ของน้ำผึ้ง ก็เรียกว่าได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็มีปลาค่ะ เป็นปลา ปลาที่มันอยู่ใต้น้ำอ่ะมันจะอยู่ข้างล่างอะค่ะภาษาไทยแล้วมันจะคล้ายๆปลาซักเกอร์หรือเปล่านะมันก็ไม่รู้นะที่มันแต่มันเจอเขาที่นี่เขาจะเรียก Rødplet Rødpletter คือตัวปลาเนี่ยมันจะเป็นจุดสีแดง Rødpletter Pletter คือจุดสีแดงเนี่ยค่ะ ทำเป็นชิ้นชุบแป้งอย่างนี้เรียบร้อยเขาทอดมาระดับหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นทอดไร้มันอะไรเงี้ยนี่เราก็มาใส่เตาอบหรือใส่กระทะเนย ทอดเนยนิดหน่อยค่ะ กินกับขนมปัง ขนมปังธัญพืชอะค่ะ ขนมปังธัญพืชก็ได้มานะคะ แบบนี้ นี่เอาอันนี้มันก็โฆษณาปิดมองไม่เห็นนะเนี่ย ขนมปังธัญพืชแบบนี้ค่ะ จะเป็นเมล็ดธัญพืชแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ห่อข้าวกลางวันให้ลูกค่ะ อันนี้ก็เป็นออร์แกนิกนะคะ ก็จะมีเขียนไว้เนี่ยค่ะออร์แกนิกตรงนี้ค่ะ นี่ คือส่วนใหญ่เราก็จะเลือกอาหารนะคะ มันก็คือ ออร์แกนิกบ้างไม่ออร์แกนิกบ้างไม่ถือว่า100%นะคะ ก็ไม่ได้strict อะไรมากมาย คือแบบ ไม่ถึงกับ firkant firkant หมายถึงสี่เหลี่ยมเลย แล้วคุณแม่น้องข้าวก็ซื้อคอสันหมูมาเนี่ยว่ามาทำยำแซ่บอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ดูสิคะราคา 25 โครน 25 โครนพี่น้องอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่เอาคูณ 5 เลยนะคะ อันนี้ 600 กรัมค่ะ เดี๋ยวก็เตรียมใส่ตู้เย็น คุณแม่น้องข้าวมัวทำไลฟ์ไป 2 ชั่วโมง 40 นาที ตอนนี้ก็อีก 15 นาที 3 โมงจะต้องรีบไปรับลูก แต่ขอทำคลิปอันเนี้ยรีบๆนะคะ เมื่อเช้าซื้อมาไม่ทันได้เอาใส่ตู้เย็นนะคะ ก็อยากจะทำคลิปอยากจะรีวิวค่ะว่า ช้อปปิ้งอาหารเราไปซื้อที่ไหนร้านอะไรนะคะ ต้องใส่แว่นดู <laughs> อ่านไม่ได้ เพราะว่านี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นซุปค่ะ ซุปหน้าหนาวคนที่เจ็บคอหรือคนที่เป็นหวัดนะคะ ซุปก็จะช่วยได้จะเป็นซุป มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งกับหอมค่ะ คือใครที่ไม่กินอาหารไทยนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะช่วยได้เลย คือบ้านคุณฝรั่ง บ้านไหนที่คุณฝรั่งไม่กินอาหารไทย ไม่กินซุปอาหารไทยนะคะ ก็แนะนำค่ะอันนี้ อันนี้ก็ทำคุณแม่น้องข้าวก็ทานอันนี้บ้างเป็นบางครั้งค่ะ คือไม่ใช่ประจำแล้วทำซุปของเราเองใช่ แต่ว่าอาหารแบบนี้เราก็กินได้เหมือนกันนะคะ ก็ มีผักด้วย ผักวันนี้ซื้อไม่เยอะนะคะ มีแค่นี้บรอกโคลี บรอกโคลี2หัวเนี่ยราคาเท่าไหร่คะ 14 โครน ก็หัวละ 7 โครนนะคะ ร้านเล็กๆเนี่ยมันไม่มี choice ให้เลือกเยอะ เราก็จำเป็นที่จะกิน มีอะไรก็กินนั้นค่ะ กินเพื่ออยู่นะคะ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินเพื่อให้อิ่ม แล้วก็นอนหลับฝันดี <laughs> อันนี้ก็ 15 โครนในต้นเล็กจิ๋วหลิวเนี่ย 15 โครน อันนี้ก็ไม่ได้ออร์แกนิกส์นะคะ เพราะว่าเขาก็มาจากนู้นเลยแถวสเปนนู้นแหละค่ะ กรีเกโกน่าจะจากกรีซนะคะ เดี๋ยวลองอ่านก่อนว่ามาจากประเทศอะไร เกโก Español ไม่ใช่กรีซนะคะ เพราะ Español ก็คือสเปนนะคะ แล้วก็มีพริกค่ะ <laughs> พริกสดอันนี้ขาดไม่ได้เพราะชอบกินน้ำพริกหนุ่มเจ้า ตำน้ำพริกหนุ่มนะ แล้วก็รอบนี้ทำป่นเห็ดนะคะ เดี๋ยวมาตำกันไปรับลูกก่อนนะคะ 3 โมงแล้ว บ่าย 3ไปรับลูกค่ะ ก็แต่ใส่อบไปเรียบร้อย แต่เวลาตำนะมันคงไม่กรอบแล้วค่ะ เพราะว่าไลฟ์สดไป 2 ชั่วโมงกว่า มันคงนุ่มนิ่มไปหมดแล้วค่ะ ค่ะ ก่อนจบคลิปรีวิวเร็วๆ ไวๆ สั้นๆ นะคะ นี่ค่ะ คือพริกค่ะ อยู่ต่างแดนนะ เป็นแม่บ้านต่างแดนชีวิตคนไทยในต่างแดนนะคะ พริกขาดไม่ได้ใช่ไหมคะ นี่พริกเม็ดใหญ่ค่ะ เขาก็บอกว่ามันเป็น ออร์แกนิกนะคะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย 15 โครน 15 โครนมีแค่ 4 เม็ดเองค่ะ ตกเม็ดละ 4 โครนกว่า เรียกว่า 3 โครนกว่าเกือบ 4 โครนเนาะ คิดว่าถ้าสมมุติเอาตัวเลขกลมๆ ก็คือ 4 4 5 20 ก็คือเม็ดละ 20 บาทนะคะ พี่น้องค่ะ ชีวิตของที่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ ดู อันนี้เขาก็จะมีรวมทั้งสีเขียวสีแดงนะทำน้ำพริกหนุ่มแซ่บ เบ็ดเสร็จทั้งหมดที่รีวิวมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ จ่ายไปอ้อมีดอกไม้ 2 กระถาง กระถางหนึ่งก็ประมาณก็ 20 โครนก็ 40 ค่ะ เป็นดอกไม้เล็กๆ ดอกแอนโมน่ะนะคะ 40 เบ็ดเสร็จจ่ายไปนะคะ ที่ร้านครึปแมนก็ 482 โครน ครึ่ง 50 ตังค์ <laughs> ค่ะ แต่ถือว่าของที่ได้วันนี้เมื่อเทียบกับในเมือง ในเมืองอาจจะ 500 กว่านิดๆนะ ต่างกันอาจจะ 20-30 โครนประมาณนั้นแหละ แต่ว่าที่นี่คือสามารถซื้อได้ขนาดนี้ คุณแม่น้องข้าวก็แฮปปี้ค่ะ ได้กับข้าวหลายอย่าง กับข้าวที่วันก่อนที่รีวิวไปของไทยนั้นก็มีบางสิ่งบางอย่างเรากินไม่หมดก็ยังเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆ รีวิววิถีชีวิตคนไทยในต่างแดน การช้อปปิ้งกับข้าวนะคะ แม่บ้านต่างแดนก็มาดามเดนมาร์กค่ะมาดามบ้านๆอยู่บ้านสวนบ้านฟาร์มค่ะเช้าไปส่งลูกเย็นไปรับลูก เวลาที่เหลือหลังจากส่งลูกเสร็จแล้วก็แวะช้อปปิ้งกับข้าวเล็กๆน้อยๆเข้าบ้าน กินมื้อสองมื้ออะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็อาจจะได้ปกติคุณแม่ข้าวทานไม่เยอะ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกห่อกับข้าวไปโรงเรียนอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็อย่างขนมปังลูกก็ห่อไปโรงเรียน แล้วก็บางวันลูกก็ขอกินเป็นตอนอาหารเย็นก็แล้วแต่นะคะว่าวันนี้อยากจะกินอะไรเป็นต้นนะคะ พวกกระป๋องเนี่ยอาหารกระป๋องเนี่ยเราก็ไม่ได้กินมื้อเดียวนะคะ ก็อยู่ที่นี่ก็มีวิถีชีวิตแบบนี้แหละค่ะ <laughs>
Love love ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบมาถึงตรงนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขพบกันใหม่คลิปหน้า มีความสุขทุกวันทำคลิปปังๆ เจอกัลยาณมิตร ประสบความสำเร็จ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ทักทายใต้คลิป คุณแม่น้องข้าวไปเยี่ยมเสมอค่ะ อ่านคอมเมนต์เองทำคลิปเองตัดต่อเองช้าหน่อยเร็วหน่อยก็ให้อภัยกันนะคะ เราเจอกันค่ะที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ